ณวันนี้เนี่ยทุกคนก็ทราบดีแล้วว่าภาวะโลกเดือดเป็นปัญหาทั่วโลกเลยนะครับ
มันกระทบต่อ หลาย ๆ เรื่องความเป็นอยู่ สังคมเศรษฐกิจนะครับสาเหตุทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันก็คือเรื่องของการปลดปล่อยคาร์บอนที่มันมากขึ้นเรื่อย ๆ นะครับ
เราติด 1 ใน 10 ของประเทศที่ได้รับผลกระทบที่สูง Technology for Decarbonization เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่พาเราไปสู่เป้าหมาย โดยเฉพาะเป้าหมายของประเทศที่ตั้งไว้ว่าเราจะเป็น Net Zero ทิศทางการพัฒนาเทคโนโลยีอาจจะไม่ใช่เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แต่ต้องช่วยสนับสนุนภาคเอกชนให้เกิดความสามารถในการแข่งขันที่สูงขึ้น
การที่เราทำพวกเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันก็จะมาช่วยลดการปลดปล่อยก็มีความสำคัญอย่างสูงนะครับแล้วก็ต้องการการ support ต้องการการลงทุนอีกเยอะนะครับเพื่อให้มันสามารถเกิดขึ้นได้จริง
Technology for Decarbonization เนี่ยจะเป็นหนึ่งในกลไกที่จะช่วยให้ธุรกิจต่างๆ สามารถที่จะลดการปล่อยคาร์บอนขององค์กรของตัวเองได้นะคะ
Regulation ที่ชัดเจนก็จะทำให้ทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชนเข้าใจแล้วก็เดินทางไปในทิศทางเดียวกัน
ถ้าเกิดว่าไม่มีกฎการบังคับใช้ในหลาย ๆ เรื่องเนี่ยการ execute นะครับในโครงการต่าง ๆ เอง หรือในภาคของธุรกิจเองต่าง ๆ เนี่ยมันก็คงไปได้ช้านะครับ
ในส่วนของ Financial Support เนี่ยสำคัญมาก ๆ และคิดว่าเป็นกลไกที่สำคัญที่จะทำให้บริษัทเนี่ย transition ไปยังเรื่องของ Carbon Neutrality หรือว่า Net Zero Emission ได้
แบงก์หลาย ๆ แบงก์นะครับผมก็เริ่มผลักดันเกี่ยวกับ Green Financing ให้กับโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับ การรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับผมโปรเจกต์เหล่านี้ก็จะช่วยให้แบงก์สามารถปล่อยเงินเพื่อช่วยภาวะโลกร้อน และช่วยส่งเสริม Tech Decarbonization ได้
เรามี funding ที่เหมาะสมนะครับกับบริบทเนี่ยมันก็จะช่วยให้โครงการมันไปข้างหน้าได้ แล้วก็เป็นการกระตุ้นรวมถึงการทำให้มีนักลงทุนจากต่างชาติเข้ามานะครับอยู่ที่ประเทศไทยได้มากขึ้นช่วยให้เศรษฐกิจไทยโดยภาพรวมมันดีขึ้น
ยิ่งเร่ง
ยิ่งเร่งเปลี่ยน
ยิ่งเร่งเปลี่ยนยิ่ง
เปลี่ยนยิ่งเพิ่ม
ยิ่งเพิ่มโอกาส
เพิ่มโอกาส
โอกาส